ก็ต้องได้หมดแหละ
ดูวิธีการที่ฉัน
อีเหี้ยที่นี่แม่ง
วาดรูปเสร็จนะคะ
ขัดแข้งขัดขาไป เออ นี่ก็เลยว่าเออ แล้วกูกลัวข้าวหอมมันกูว่าจะให้มันเดี๋ยวมันจบปนี่ปสี่ขึ้นปห้าเดี๋ยวปีหน้ามันขึ้นปหกไงกูจะหาทางให้มันไปเรียนเหี้ยขึ้นมันก็มันมันก็ไม่อยากเรียนมันก็ไม่อยากอยู่บอกอยู่ที่นี่ มีปัญหากับครูเยอะ
เพื่อน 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 เพื่อน
ครูที่นี่มันหยิกหูมันเป็นเลือดเลือดออกหยิกผมดึงผมหยิกหูดุตีนู่นตีนี่ เด็กมันก็ไม่อยากไปเรียน เออมันก็ไม่อยากไปเรียน แล้วหอมหัวอ่อนๆก็เหมือนมึงนั่นแหละ มึงก็ไม่อยากเรียนอ่ะเรียนดอนอ่ะ มึงก็ย้ายไปเรียนเรียนกูหลักเมตรไง อืม กูให้มันไปเรียนที่เก่ามันไปเรียนไง ออกหาเหี้ยอะไรล่ะ แต่ก็จบปวชเลี้ยงตัวเองได้ก็เอา ลูกกูไม่มีใครจบปริญญาตรีสักคน
ขอแค่นี้นะคะ